สวัสดีครับพบกับรายการ RPR นะฮะ
ในตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟฟูบิงไหนบอกจะไม่พูดคำนี้แล้วไง
เจ้า
เอาเร็ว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 
อันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ซีรีส์เดิมฮะ จาก EP ที่ 18
ว่าแม่งทะลุออกข้างนอกเลย
ใช่อ่ะ
เธอเดี๋ยวไปซ่อมก่อน
ตอนนี้เราก็ย้ายบ้านกันมาแล้วนะฮะตามที่เห็นนะฮะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตบ้านใหม่นะเดี๋ยวพา มีกับฟาร์มโดได้นะฮะ
โดได้นะหาเจอนะ
ถ้าหาเจอนะ เพราะว่าออกมาไกลมากอะไกลจากบ้านหลังเก่าอะบ้านหลังแรกที่ผมไปมาน่ะ จน
พันกว่าบล็อกมั้ง
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
อะไรวะ
ไอสัตว์สไปเดอร์แมน ไอ้เหี้ยตกใจชิบหายแบบ
ช่วยไหม
กำลังแบบ เดินมาชิวๆเลยกำลังจะคือจะหยิบบล็อกอะจะทุบ snow ใช่ป่ะจะปาเล่นๆ แต่ดันเจอไอ้พวกเนี้ยออกมา ก็เป็นไงตรงนี้พื้นที่วงเล็บนี้พื้นที่ไม่ได้ protect นะ เรียกว่าสามารถขุดได้
น้องจะไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็มาทุกทางโอ๊ย
แต่อย่ามาทุบเลย เราทำเป็นบ้านสันติ บ้านสันติ นี่ก็บ้านหลังใหม่ก็ตามที่เห็น ถ้าเจอก็
โอ้เรามาแบบสันติไอ TPA มาไม่รับญาติตีตายหมดอ่ะ
ตีตายหมด อ่ะไปต่อ
ไม่รับญาติ
ทำฟาร์มต่อ อันนี้ก็อัปเดตมาจากคลิป
โอ๊ยกระตุก
EP 18 ก็ประมาณเนี้ยฮะ อัปเดตใหม่ไปเลย แล้วก็ Factory อีก
เฮ้ย
โรงงาน ใหญ่กว่าบ้านอีกอะ <laughs> ติด
ติดเสา
<laughs> ติดหญ้าไหมเหรอ ต่อ
นี่ก็ฟาร์มเดี๋ยวยังไม่ได้เอาลงโปเตโต้ลง ชื่อวงใช่ปะชื่อวงดนตรี
โอเค
ฮัลโหล
มึงตายแน่หมู เฮ้ย ไก่หืม
แป๊บนึงเขามีแครอท หมูนี่ หมูไอหมู
ไปแล้วเว้ย
ไอหมู ตั้งแต่
เฮ้ยมัน ออกไปดิ แน่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย <laughs> ไอ้ปิ้งย่าง
จบไป
บาร์บีคิวเลยแบบ <laughs> เอาแล้วมาออมาตรงนี้เนี่ย เฮ้ย
เออแม่ง
แถวนี้มี
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผสมพันธุ์ใหม่
ไก่นี้แม่งไก่ตัวนี้มันไม่ดื้อว่ะ คือมันอยู่เฉยมันอะ
เออมึงก็อยู่เฉยๆ
แล้วมึงออกตรงนี้
ขาเนี้ยขา เดี๋ยวแป๊บนึงมีซิด
หลังไม่มี
แกะไก่มานี่
หลังไม่มีใครมา
ไก่ ไก่ ไก่ไก่ฮะ
เฮ้ยล้างบึ้มเลยมึง ไก่ออกแล้วโอเค
คือมึงนิ่งมึงก็นิ่งไปนะเออไป
ตัวไหนดื้อตบแบบเพียวๆเลย
ไม่เพียวดาบฟาด
เฮ้ยวัววัวปอ ลงไป โอ้โหวิ่งหาสุด
เอาทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ๆเราแบบ
เอาตรงไหน
แปะไฟกันมึนๆวันนี้ เมา มาละเหลือ13บล็อก ไม่พอว่ะ
ตรงนี้นะ เออไม่พอหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม
ถอยดิ
เดี๋ยวถ้าแม่งตายนะ
ไม่ตายหรอก
วิ่งกลับมาอีกอ่ะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย นี่พึบเลยเนี่ยวางได้เรื่อยๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย
บล็อกบล็อก
กี้ไปกันหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเอ๊ะ มันเหมือนอยากมีเรื่อง
อ่ะแดกเข้าไปย่า
โอ้บล็อกหมดแล้วบล็อกสุดท้าย
แปลที่สปอนไว้ดิ
เฮ้ยมันกระตุกเลยดิ โอเค เข้ามาเปิดตัวกันที่ EP 19 จะ 20 แล้วนะฮะ 20 คงเป็นอลังการมากนะขอให้อลังการ
ตรงไหนวะ
ของ Factory